ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ ช็อคแฟนบอลเตรียมปล่อยเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสู่ทีมลีกอังกฤษ โดยอนาคตของน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งทีมชาติไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางทีมเลสเตอร์ชุดU23 ปีก็ตามทีแต่เนื่องด้วยอายุน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้กำลังจะเข้าสู่วัย 22 ปีในครั้งนี้ อีกทั้งเลสเตอร์ซิตี้U23 ปีกำลังดันนักเตะจากทีมชุดเยาวชนโดยเน้นไปที่ผู้เล่นอายุ 18-20 ปีขึ้นสู่ทีมชุดU23 ปีที่สำคัญตอนนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรยังไม่สามารถที่จะเบียดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลย ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้นั้นเตรียมจะปล่อยเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งสำคัญเพื่อโอกาสในการลงเล่นที่มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะฮะทีมดังในลีกวันของอังกฤษเตรียมเปิดตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยสัญญายืมตัวเพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากยิ่งขึ้นกับทีมชุดหลักและก็ออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็เล็งเห็นในศักยภาพของเจ้าหนูกันที่จะเข้ามาช่วยเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางให้กับทีมได้ทั้งนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะได้โอกาสลงสนามร่วมกับทางเบนจามินเจมส์เดวิสอีกหนึ่งนักเตะไทยในลีกอังกฤษที่ปัจจุบันเพิ่งจะถูกเซ็นสัญญาย้ายเข้าสู่ทีมสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเป็นว่างานนี้ก็ฝากไป ร่วมเชียร์แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหนูกันคนนี้กันด้วยนะครับฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้ำกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไปออกฟอร์ดยูไนเต็ดกันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าซิโก้ชี้ 3PL คือประวัติศาสตร์ความสำเร็จทีมชาติไทย โดยมาดามแป้งเจ๋งนะฮะเมื่อได้3 Pro License ประวัติศาสตร์เดินหน้าคว้าความสำเร็จทีมชาติไทยขึ้นมาในครั้งนี้หลังจากมาโน่ โพลกิ้งได้รับการแต่งตั้งจากทางมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำขึ้นเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่พร้อมทั้งแต่งตั้งเสด็จเจเด็ดมีลาภและก็โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของมาโน่ โพลกิ้งในครั้งนี้เพื่อจะนำทีมชาติไทยทำภารกิจสำคัญลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมปี 65 โดยโค้ชซิโก้นั้นอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันนั้นก็เป็นหัวเรือใหญ่แห่งทัพฮองอันเดลายได้เปิดเผยผ่านรายการสเตเดียมทาง CS3 Thailand News ในการตั้งทีมกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้โดยชื่นชมมาดามแป้งสุดยอดที่ดึง 3 โค้ชของเมืองไทยดีกรี AFC Pro License มาร่วมการกันในครั้งนี้จนได้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่มีโค้ช AFC Pro License ถึง 3 คน จะเป็นเรื่องที่ดีนะหากพวกเขาทำทีมได้แชมป์ในครั้งนี้ ทางนี้มาโน่ โพลกิ้งจะนำทัพทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกพบกับทางบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ในวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคมนี้ที่ประเทศสิงคโปร์ สำหรับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ผู้ชนะระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้ส่วนเวียดนามนั้นอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว และการแข่งขันนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในวันที่ 5 ธันวาคมนั้นผู้ชนะรอบคัดเลือกบรูไนหรือติมอร์เลสเต้พบกับไทยวันที่ 11 ธันวาคมไทยพบกับทางเมียนมาวันที่ 14 ธันวาคมฟิลิปปินส์พบกับไทยวันที่ 18 ธันวาคมไทยพบกับทางสิงคโปร์ที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ชิน แตยังนำทีมชาติอินโดนีเซียเดินทางสู่ทางบุรีรัมย์ช้างอารีนาในครั้งนี้ โดยทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของชิน แตยังดีกรีกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ชุดฟุตบอลโลกปี 2018 เดินทางถึงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยโดยทีมชาติอินโดนีเซียเตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชีย AFC Asian Cup 2023 รอบเพลย์ออฟพบกับทางทีมชาติไต้หวันทั้ง2เกมที่สนามช้างอารีนาจากเดิมกำหนดการแข่งขันของคู่นี้จะต้องแข่งขันตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ด้วยปัญหาโควิด -19 ส่งผลให้โปรแกรมถูกเลื่อนมาแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก่อนที่ทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียและก็ทางสมาพันธ์ฟุตบอลไต้หวันมีความเห็นชอบร่วมกันเลือกใช้สนามช้างอารีนาของทางสโมสรบุรีรัมย์ไปสังเวียนแข้งทั้งสองเลกในครั้งนี้ โดยทางชิน แตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้จะนำลูกทีมเก็บตัวฝึกซ้อมทันทีเตรียมความพร้อมทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย AFC Asian Cup 2023 รอบเพลย์ออฟพบกับทางทีมชาติไต้หวันในวันที่ 7 ตุลาคมและก็วันที่ 11 ตุลาคมนี้ส่วนทีมชาติไทยมีคิวทำศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรอบ 3 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ซึ่งการจับสลากแบ่งสายจะมีการแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งนี่ก็เป็นการเลื่อนการแข่งขันศึก AFC นะผมที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยายนที่ทางอินโดนั้นต้องเจอกับทางไต้หวันนั่นเองกลับกลายเป็นว่าต้องมาแข่งขันในช่วงเดือนนี้นั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ น้ำขวดเดียวทำอดีตแข้งทีมชาติถึงอาการโคม่า 5 วันเลยนะ โดยเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์สอนใจจากปากของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเจ้าพันธ์สัมพันธ์เอี่ยมวิไลที่ป่วยโคม่านอนหมดสติไม่รู้ตัวที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นานถึง 5 วัน โดยที่คุณหมอที่รักษาอาการนั้นยังไม่การันตีมาว่าจะรอดชีวิตหรือไม่ เนื่องจากไม่มีสติและยังหายใจเองแทบไม่ได้ แต่สุดท้ายเกิดปาฏิหาริย์ฟื้นคืนสติแล้วรีบกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านจนหายไปปกติณปัจจุบันนี้ โดยงานนี้สัมพันธ์เอี่ยมวิไลนะฮะได้เปิดเผยต้นเหตุที่ทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอดในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าปกตินั้นตนมีอาการเป็นโรคหัวใจโตทำให้ท้องบวมน้ำอยู่แล้วแต่อาการอื่นๆไม่มีตรวจเบาหวานก็ไม่เป็นแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลมีวันหนึ่งตนกินน้ำหวานทั้งวันเข้าไป1ขวดจากนั้นไม่นานก็มีอาการตาลายแล้วก็น็อกหมดสติไปถูกหามส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในวันนั้นทันที โดยหมอตรวจพบว่าน้ำตาลในเลือดของเขาสูงขึ้นถึง370ในตอนนั้นทั้งที่ผมตรวจแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นเบาหวานนอกจากนี้ยังมีเลือดออกในช่องท้องจนต้องขอรับบริจาคเลือดซึ่งก็โชคดีที่มีเพื่อนๆช่วยบริจาคให้กับผมผมนั้นนอนหมดสติไปตั้งแต่วันอังคารแล้วและก็ตื่นบ้างหลับบ้างแต่หายใจติดขัดหมอจะให้ใส่ท่อช่วยหายใจแต่ภรรยาไม่ยอมให้ใส่เขามาเล่าให้ผมฟังตอนผมหลับหมอบอกว่าอาการผมค่อนข้างวิกฤตนะโอกาสรอดชีวิตไม่มากมายถ้ายังเป็นแบบนี้ โดยเจ้าพันยังเล่าต่ออีกว่าตอนวันสุดท้ายก่อนจะฟื้นนั้นตนฝันมาว่ามีรถตู้พาตนไปที่กรุงเทพมหานครจะให้ไปเตะบอลแต่ตอนนั้นตนกับคนขับบอกว่าป่วยอยู่เล่นไม่ไหวให้เขาพากลับมาส่งที่กาฬสินธุ์พอรถตู้พามาถึงตนก็ฟื้นขึ้นมาทันที ซึ่งแฟนสาวของเจ้าพันได้เล่าเสริมต่อมาว่าตลอดเวลาที่ทางอยู่ที่โรงพยาบาลตนก็ทำตามความเชื่อของผู้ใหญ่ที่ให้เอาเหรียญไปไว้ใต้เตียงคนป่วยเป็นการซื้อเตียงจากผีทุกวันไม่มีขาด พอดีพี่เขาฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกว่าจะออกโรงพยาบาลหมอก็ห้ามไว้ว่ายังไม่หายดีนะน้ำตาลก็ยังไม่ลงเลยเพราะเพิ่งจะให้เลือดไม่นานแต่เขาไม่ยอมอยู่จะออกให้จงได้ก็ต้องเซ็นหนังสือยินยอมไปแล้วก็ออกมารักษาตัวที่บ้านปรากฏว่าอาการดีขึ้นจนแทบเป็นปกติหลังจากมาตรวจครั้งล่าสุดแต่ต่อจากนี้ต่อไปนั้นก็คงต้องดูแลตนเองให้ดีกว่านี้ แฟนสาวของจักรพันธ์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าน้ำตาลขึ้นเฉียบพลันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมกับเรื่องน้ำตาลแบบนี้ต้องระวังไว้ให้ดี มาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อิชิอิร่วมยินดีอุ้มธีราทรเล่นครบ100เกมที่เจลีกขอให้รักษาคุณภาพแบบนี้ไว้นานๆนะ โดยมาซาดะอิชิอินะฮะกุนซือของทางสมุทรปราการซิตี้แสดงความยินดีหลังจากที่ทางธีราทรบุญมาทันเพิ่งผ่านการเล่น100นัดในฟุตบอลเจลีก1พร้อมอยากจะให้รักษาคุณภาพการเล่นแบบนี้ไว้เป็นระยะเวลายาวนานโดยศึกฟุตบอลเจลีก1ในเกมที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกชนะชนาบาเร่เป็น 1-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเกมนี้เป็นการลงสนามนัดที่100ในการเล่นในเกมลีกสูงสุดของทางธีราทรบุญมาทันกันอีกด้วยซึ่งล่าสุดนั้นมาซาดะอิชิอินะฮะอดีตกุนซือคาชิมะแอตเลอร์พูดถึงการลงสนามเจลีก1นัดที่100แบบของแบ็กซ้ายทีมชาติไทยคนนี้มาว่า นักบอลคนไทยที่สามารถไปเล่นเจลีกได้แสดงว่าเขานั้นมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วผมอยากจะให้เขารักษาคุณภาพการเล่นไว้แบบนี้นานๆธีราทรเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะผมบอกไว้เลยอิชิอิคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2564 โดยใช้บุคคลั่งฟุตบอลไทยครับ